เฮ็ดอิหยังนะ เฮ็ดหยังน่ะเนยแนวนั้น อืม อ่าวิถีชีวิตของลูกแม่น้ำเซครับเซบาย เซบายครับบ่ต้องย้านตกน้ำนะครับ เกิดแล้วก็ใหญ่อยู่กับน้ำเซนะครับ อืมเกิดแล้วก็ใหญ่อยู่กับแม่น้ำ ถ้าเป็นลูกเฮานี่ฮ้องว่ายๆใส่กันแล้วปานนี้นะครับ น้องเนยว่ายน้ำเป็นเนาะเนยเนาะ
ใช่
อ่าน้องเนยว่ายน้ำเป็นนะครับ กำลัง สนุกสนานใหญ่เลย เป็นน้ำที่ใสน้ำธรรมชาติครับน้ำยังเป็นน้ำธรรมชาติอยู่นะครับผม ใสนี่คือเรือหาปลานะครับอืม แม่น้ำเซบายตอนล่าง อืม สนุกเล่นผู้เดียวกับม่วน อืม <laughs> เล่นผู้เดียวกับม่วน ตามประสาตามประสาเด็กน้อย อืม อืม เย็นสบาย อืม <laughs> ไม่ต้องไปเช่าสระว่ายน้ำเล่นนะครับบ่ต้องไปเช่าสระว่ายน้ำบ่ต้องไปจ้างครูสอนว่ายน้ำครับเรียนรู้เองโดยธรรมชาตินะครับ อืม อืมอืม มันจะโค้งเค้งโค้งเค้งแน่เนย อืมถ้านั่งข้างหนึ่งมันก็จะอ่า <laughs> ถ้านั่งข้างหนึ่งมันก็สิ มันมันมันเบามันเบา
เดี๋ยวเฮียหนึ่ง
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม <laughs> เหนื่อยเอ้ย
อุ้ย อุ้ย
พานเทพานเทกับพานสัก อืม หนักหนักอยู่วะหนักอยู่วะ
<laughs> หนักตะลุกแห
<laughs>
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
อืม
เขาฟังแล้วยามนี้
คือ แม่นบ่
มันจะมาแรงคำคำหาโมงหกโมงมันจะสิออกมา
อืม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 
แต่จังมูหนึ่งก็เหลือกินแล้ว
อ่า คืออยู่บ้านมันก็ฮ้อนก็เอามาหาเล่นน้ำต่างหาอยู่หากินนำ อันซ่อนแต่เนยนี่ล่ะครับ ว่ายน้ำเป็นบ่ต้องไปจ้างคันอยู่ในเมืองนี่ได้จ้างเล่นน้ำเด้เนย ไปจ้างเล่นน้ำนำห้างนำสวนสระว่ายน้ำ
บ่จ้างก็บ่ได้ลงของเขาแล้ว
เออบ่จ้างก็บ่ได้ลงแล้วก็จ้างครูสอนเด้สอนว่ายน้ำนำ
ไปชมรมเขาอีก
<laughs> เออ
สมัครไปกลุ่มชมรมเขาอีก
เป็นกลุ่มเป็นชมรมมีมีชุดด้วยมีค่าชุดด้วย <laughs> มีขนมโอ้ยเสียหลายกว่า บ้านเฮา ค่าอยู่ค่ากินอีก อืม
มีแต่น้ำแข็งมีปลานำ
ท่านเท ใช่ล่ะ แม่นบ่
ปลาครับในกระติกนี่ยกไว้ปิ้ง
อืม
รุ่น มักแห่ไปต่อผมจะกินข้าวแล้วเบิ่งไหม
โอ้บ้านมักไว้
แห่ห่าง
อืม
หาได้ปลากาย
อ๋อมองใน อ๋อมองรออันเถอะน่ะบ่
ไปขึ้นเลย ไปไป
เสียที
อามบ่พากันขึ้นไปเฮาก็ลงมาเอาให้
แต่เพิ่นนั่นนี่
อยู่กับไผเสียอยู่กับไผ สองคน
แม่น
ลำเดียวบ่
แม่นครับลำหนึ่ง
อันนี้เป็นปลาสดๆจากแม่น้ำเซครับ
นี่เด้ไม่หีบเยอะแยะเห็นบ่เนี่ย
พานเท
บ่มันหน่อยๆได้เนี่ย
พานเทกับพานสัก
คือบ่มีคนสม
คือเอามากินก่อน เอามาเฮ็ดกินก่อน
มีตอกบ่นั่น
ปิ้งแบบธรรมชาติเราบ่ใส่เหล็กปิ้งเนาะแม่เนาะ มันบ่เป็นธรรมชาติ อ๋อยังเล่นเดียวๆอยู่ แบบเกลือเขาเอิ้นปลากุ่มปลากุ่มก็มี
ไปกุ้มก็สวย
ปลากุ่มอันนี้เป็นปลาสอยเนาะ อันนี้เป็นปลาสอยครับ
เด้อ
เบิ่งกันเป็นปลากุ่ม
เขาปิ้งหงายขึ้นเพราะว่าเขาย้านยังหื้ออยู่
มันบ่ขม เอา
แม่นบ่
เออมันปิ้งเลยเอาหงายท้องขึ้นมันจังขมดี
เออ
คือบ่ได้
มันจั่งขมดี
อืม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 
อ๋อทั้งขม
คือมันสิบ่บ่รั่วคันเราเอาท้องๆลงเวลาถือไฟมันสิรั่วเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
มันสิรั่ว
แต่มันกอมันก็สิไหลหาดตัวลงมากับผมมำลำ
อืมมันสิไหลหาดตัวลงมาถ้าเอาขึ้นแบบนี้ โอ้
มาผู้เดียวทั้งบ่
หนีแน่พยกันอย่ามายืนหยังตา
มาผู้เดียวพอ
มาผู้เดียวเป็นบ่าวโสดเด้ยาว
โอ้ยเบิ่งเพิ่นบรรยายอยู่
เออ
เป็นบ่าวโสดเด้
เบิ่งสิไป พายขึ้นไปก่อนว่าซั่นมากินข้าวเที่ยงเลยจังสิไปมาอยู่ว่าซั่น กำลังสิลงมาว่าเอาจักบาทสองบาทก่อน
ใช่อยู่มันได้อยู่
เฮ็ดจังไดล่ะบักสมเฮา
เดี๋ยวให้ไปคั่นผมก่อน
เดี๋ยวคั่วปลากัน ก้อยตัวใหญ่หล่นไปยังไรคั่วทีเดียว
ที่ลง
ปลา
ลาบแซ่บเด้อนี่
ปลานี่นำบ่
ปลานี่เนี่ยลาบแซ่บเด้อ
ลาบก็ไหมล่ะ
ลาบเหนียวอ่ะ
โอ้ยแกสิมาละ
สิว่าลาบเหนียวอีกอยู่ ได้ได้กิน
เอาก้อยซะก่อนเนี่ย มื้อแลงจังอย่าอันนี้
จังเหนียวดิ
จังเหนียว
เหนียวบ่ได้จังเหนียว
มื้อคืนก็เหนียวแล้วได้ตามื้อคืนนี่
เหนียวยังอีก
มันมาลงนี่ครับพระยายสา
ไม่สมว่านี่
แม่น
อยู่บ่ได้เนาะ
มันฮ้อน
วันไปยังไงมันคือมันมี
อืม
อยู่
แต่บานนี่ไข่ตัว
โอ้ยนี่
เอาปลาน่ะไปให้อีก
เนี่ยน้ำมัน
เอาปลา
นี่เรียนอยู่บ่แม่
ปลาอะไรข้าววัดไม่ได้
เออ สดสด
สดบ่เนี่ย
สด
ข้าววัดไม่ได้
ยังสดสดอยู่
ปลาปลาหัวปลาหัวพระเห็นว่าพระก็ไว้เข่าแล้วเนาะมันก็เข่าก็ได้อีลีนล่ะ
เอาพ่อพระ
เออปลาอะไรวะท่านว่าปลา
ก็ปล่อยไว้หันไก่ก็ขึ้นซะ
เอ๊ะ
เตะที่เมดโอ้ยคนมีเหี้ยงบาด
งามเนาะ
มันตาอยู่วัดอยู่
อยู่ไปไปนิมนต์แล้วมา อาหนูอยากได้พ่อใหม่อยู่บ่ลูก
หัวหัวหัวต้ม
เดี๋ยวแม่สิให้
โอ้มันลาบเนาะ ท่านว่า
บ่ต้มบ่ต้มก็เสียบไม้ปิ้งพอ
นิมนต์แล้วก็
เอา
เดี๋ยวไม่ปิ้ง
เจ้า
แล้ว
ร้อนที่
อีหลีบ่ตี
ปลาโจกปลาโจกไง
ผมมาจะหาว่ามุ่นบ่แน่เลย
อยู่ท่าได้รวดเนี่ย ตาดิ้น
นี่ปลากระแยงเอาไว้ต้มบ่แม่อิ๋ว
ครับ
ปลากระแยงเอาไว้ต้ม วันนี้สิลาบ
ก้อยก้อยบ่ลาบ
โอ้ แม่นบ่
ก้อย
แสดงว่าเพิ่นมากินลาบเหนียวหลายเทื่อล่ะ
บ่ก้อยมื้อนี้ก้อยใส่หมดแดง
อืม โอ้มื้อนี้สิก้อย
สมๆแม่นดีเจออกมาต้องกินก้อยสมๆแซ่บ
อืม
เดี๋ยวห้างมดแดงมองไปยืดเสือนอน
ใช่หรอ
ๆบ่อืดหมดแดง
เอาอยู่นี่จอบ่สิได้นอนละว่านี่แม่
ก็บ่สิมานอนอยู่นี่ซะบ่
เดี๋ยวหามันออกมาได้นอน ทางมือเขาบ่ได้แล้วไปเดือน
มารอบสอง เคลื่อนไปยังล่ะครับ
ปลาสอยปลากุ้งปลา อะไรปลาไทยก็มี
อืม
ปลากระแยง
ปลาขยงก็มี
ครับ เอา
เอ้าเต้นนี่เราบ่ได้
โอ้ย มันบ่ได้กินเด้อกะเดี๋ยวมันเต้นอยู่ไป
อืม
อีหยังหนอปลาคือเต้นได้
มันยังสดอยู่
เอาเนี่ยไป
บ่ผ่าเนื้อหนา
ป้าอยู่ไสนอ
มีแต่มัน
เตรียมชุดมาแต่
โอ้ยลองเป็นนึงแล้วว่าหั่นนั่นเราเสือเพิ่นน่ะ
ดีบ่
โอ้ย
จวดท้องพุ่นแล้ว
ท่านหาไปแล้วไม่เพียจะไปไหนไม่ยิ่งงอนเฮ็ดเด้อ
เอามาประดิษฐ์เฮ็ดแต่ประเดกว่าซั่นบ่ว่าเนาะ เฮ็ดหยังก็แล้วเนาะ
เมื่อคืนใครตัว น้ำระบ่ปลาเพิ่นว่าเนี่ยคันผัวไปหาคือสิหยิกซั่นว่าซั่นดอก มาถามหากินลาบปลาเฮียนเฮา
เอาไม่ยังคือเคาะ
ขอน้ำแข็งบ่
เคาะมันเคาะใส่หูเฮาได้เดียวนี่
มาแต่วันวังออกนี่ แล้วมันดู
ปลากระแยงติโอ้ม่อนปลากระแยง
เตะตั้งไปตั้งปากกระแยงปักมือ
มันปัก
ปักมือปวดปวด
อืม
มันเป็นบางป้ายมันที่ ตั้งแต่ ตั้งแต่ส่งเลขมันยังวัดเอาได้ส่งเลข
จนได้เปลี่ยนผู้ฟัก ผ่านเทผ่านเท
บ่เปลี่ยนยังไงให้ทุบฝาสิเปลี่ยนลงเขียงแดงแดงอยู่ บ่เหลือดิเดี๋ยว
กินอะไรเนี่ยไปค่ะ
นี่บริคันได้ดิ
คือมันนี่เฮาสิไปละเอาไปก้อยไปก้อย
ไฟมดแดง
ฟักใส่กันกับกระเทียมเลยบ่ผ่านเท
นี่ครับ
ยำใส่กันเลย
ยำใส่กันขึ้นมาคั่นลงไปมดแดง
เวลายำเวลายำถึกกระเทียมมันสิหอมเนาะ
ถือกระเทียมอย่างถือข่า
อืมมีข่านำ
แต่ว่าเนี่ย
หอมหิ้งเลย
คือพวกเก็บของหอยไส้เนี่ยลูกถ้าเราไปเล่นน้
โอ้ยหายากกระดูกหอยไส้
ก็มีอยู่ได้ทั้งหมดนี่
ยังกินเบิดกว่านี้จังเมื่อ
ำไปยินเสียงกินบ่ได้แล้วอย่าควบดันเหมือน
มาไปคั่นมดแดงบัดนี้
อุ้ยตาย
โอ้กันบ่แดงนี่ฟูขึ้นบักหลายเด้เนาะ
กินจัง
บักหลาย
หอมใส่ยังใส่
เว้ยเอาสามล้อมาอยู่ดอก
เอามาแล้วกินเนี่ยจักมีหรือกันเอามาแล้วกินโลด
แบบพงๆเลยบ่
อย่าควบดัน
ผงนี่ครับบัดนี้
อืม
ไปเอาเนี่ยอยู่ให้กูว่ากระสอบหนึง
ห้าร้อยพุ่นน่ะ
ห้าร้อย
ห้าสิบจะบอก
เอียง
มันเลยขายแล้วนั่นน่ะ
กูบ่กินบ่
ห้าสิบพุ่นล่ะ
เหนียวตุ้ยๆไหม
โทษแล้วบ่ ยาความดัน
ไม่ลาปลาตอง
ร้อยมิลลิกรัม
ปั้นออก
ปลาตองบ่ทันได้ คิดว่ามันเล่นได้เท่
ไปจะไปตะซักความเท่แกงหิมเนี่ยน่ะ
หาหมดแดง
มันจะถามเขาเนี่ย
หาหมดแดงมา
เจ้ามาถ้าแม่มันหนุนใช่ไหมท่านนั่น
หาหมดแดงหาหมดแดง ใส่เกลือแล้วบ่นี่
ยังไม่ใส่ใส่หยัง
อ่ะผ่านเทกำลังสิไปหาหมดแดงครับ ใส่ก้อย
มันเอาไปหรอก
เขาแย่ละห้างต่ำ
เนี่ยทั้งต่ำทั้งสูง
เดี๋ยวแต่ห้างสูง
สูงจะไม่ได้
เอาปลา
อืม
ปลาสมชื่อ
เนี่ยหมกข้องที่จะเป็นมือนั่น โอ้กระแตงูหลอกกัน
อืม
จะนั่งเข้าไปยังนอนเนื่อยก็ได้
แต่ห้างสูง กองเอาบ่ขันกองกับห้างเดียวจบเลยได้นั่น เดี๋ยวลบมาเอาห้างใหม่โอ้ห้างเก่า บ่มี
เดี๋ยวที
หั่นกับข้าว โอ้
ตกลงให้เบิดน่ะ
โอ้โหอังอังอัง รู้เรื่องเลยบัด
นั่นข้างนี้มันตูนอยู่หั่น
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แดงละ
เงียวกัน
อืม
เต็มมือแล้วมัน
ต้มซื้อก้อยหมูแดง หมูแดงก้อยพอดีตัวนี้
ใช่ไม่ได้
ยัง
เออกูไปถึงแล้วเอานี่ข้างนี้เฮ็ดมันตูนคือ
อืม
พออยู่
เดี๋ยวอีกหน่อย
อืมข้างในข้างใน
ตัวไหนผมนะเฮ็ดมันตูนนี่
ต้นต้นข้างในก่อนแล้ว
อืม
เดี๋ยว
พันเทกับบ่ไหวคือกันหมูแดงกัด
พอไปละ นี่มาหังต้องมาครับ
มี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 
มีบ่เฮ็ดมันตูนอยู่
เออ
บ่มีบ่มี
ฮะ
บ่มี
บ่
สร้างว่าถึงที่เทิงสิ
ขันมันกัน
มันได้ซ้ำนี่ละ
เอาละบ่ฮะน่ะ
ทางเทิงบอดเอาอยู่ปั้น
เฮ้ยนั่นน่ะ
พูด แต่ว่านี่ก็ไหลอยู่ดิ
บ่พอ
ขันมันกัน
บ่สมเด็จตี
หมูแดงยามนี่มันบ่ค่อยมันบ่ค่อยสมบ่หมูแดงยามนี่
โอ้จะทาง มันหักลงสองงาน
พ่อน้องเนยพ่อน้องเนยพันเท
มากินข้าวปลาครับคุณ
พ่อเพิ่นเป็นพรานเพิ่นก็เลยลอยน้ำเป็นน้องเนย
โอ้ยบ่คิดงานน่ะเนาะ
<laughs>
โอเคแล้วก็ออกอากาศซะหน่อยนะ
โอ้เอาแต่มันข้าง
ไป
ข้างเครื่องใหม่แต่ว่าขาวเลยตา
หามดแดง
ขาวอยู่ดิ มันน้ำบ่ นี่ดิ
อันนี้ผักบ่พอ ผักกินกับก้อย
กินกับก้อย
ยอดอะล่าง
ยอดล่างกับยอดเด็ดเอ้
อืมยอดอะล่างกับยอดเหมือดแอ โอ้มันคาเครือไม้อืมอืม
อุ้ยน้ำ
ต้องตัดเอาครับเพราะว่าเขาเจ้าก็มาแย่คือกัน เขาเจ้าก็มาแย่
มา
เออ
การถึงกินก้อยถึงแดงก้อยก่อน
เออ
ไม่ได้ก้อย
ธรรมดาล่ะ ไปหาหน่อไม้ก็ต้องเหยียบน้ำก่อนยังสิได้หน่อไม้
คิดแต่เสียบก็ต้องใจเย็นดี
<laughs> เออ อะ เอา
เนี่ยบ่ล่ะ
อืม
ยังบ่ล่ะบัดเท
เออยังอยู่ดอกมันค้างซื่อ อ่ะยังอยู่ยังอยู่
โอ้พอได้บ่
พอเลยแม่นบ่
พอพอพอ
อืม
เด็ดเลยบัด
อืม โอ้พอเลย อืมไป
กันน้ำใส่ต้มบัด
อืม
เปรี้ยวอยู่
ไม่สิเอียอีหยัง ป่าห้องเด้
เนี่ย
อืม คั่นแล้ว แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำส้มใส่ต้ม
นี่ครับ
อืม
ผง
สุกแล้วแม่นบ่ครับพ่อเสือ
นัวแล้ว
สุกแล้วเนาะ เพิ่นแต่เอาน้ำส้มใส่
มันต้องสมต้องขมเลยนะ
บ่ขม
รสชาติ
อืม
บ่ขมมันสม มันสมดีอยู่
ขึ้น ขึ้นที่ว่ามันใส่ข่ากับใส่อั่นกระเทียมพอดีหลายเนาะมันก็ผงมันบ่มันแอแล้วแอแหลมันจั่งแซ่บ
ทุกก้อนนี่ปลาปลามัน
อืม
ไปขันนี่ก็บ่อน
ส่วนมากมันสิออกมันมันสิบ่ค่อยส้มบ่ฟานเท
ทุกก้อนนี่ปลา ขันมันจะบ่เป็นแห้งครับมันปลามัน
อืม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  มันมันสิบ่มันสิบ่ผง
เหนียวคือ แม่นครับที่บ่ผง
อืม
ผงดีอยู่
พอนี้เพิ่นไปเอาอันโอมาเพิ่นเฮ็ด
หาพักกระโดดมันเบิด แก่เบิดล่ะ
ปลาโจกปลาโจก
ตักให้เพิ่น
ปลาโจก ฝีมือฝีมือพ่อเสือครับ มาจากกรุงเทพพุ่นเด้บ่ธรรมดา เชฟมาจากกรุงเทพ กำลังแต่งกำลังแต่งเหลือแต่ปรุงปรุงก้อย
ใบยังเหรอ
เอ่อเป็น
ใบยังเหรอภาษา
พักเดือน
เป็นน้ำ
แม่นกินกับเจียวกับปิ้งปลานี่ว่ามันสุดแค่นั้น
เป็นน้ำเป็นน้ำ อืมเป็นน้ำเป็นน้ำ อืม
ไม่มานี่ละ
เออกินข้าวปลา กินอยู่เรือนบ่แซ่บเด้เหล้า โอ้ยอันเล็กน้ำใสเล็กน้ำใสบ่แม่นเหล้า
อืม เริ่มปรุงแล้วนะครับข้าวคั่วพริกผงลงแล้วน้ำปลาลงแล้ว
นี่ข้าวคั่วเฮามันจั่งละเอียดมันยังฮ้อนแล้ว
ยังบ่
อ่ะลูกชายเขาขวดได้ล่ะลูกชายเขาเฮ็ดได้ล่ะ
นี่สาวใส่อีกมันจั่งหอมนี่
อืม
เจ้าเฮ็ดเองนี่ล่ะนี่
สิบ่แซ่บก็ญ้อนข้าวคั่วแม่ยายงอนละมั้ง
อีหลี
เขาตอบ
แซ่บครับ
ใส่ข้าวคั่วอีก
ปวดบ่มีเรียกมันจะออกเนาะ
หอมหอม
นี่เป็นแห
ใส่กับอะไร
ใส่หอยยัง หอยนะคะ ผงนัวเอาใส่หลายเสียบหลาย แล้วน้ำปลาหรอบ่เอานี่น้ำปลา เดือด เอายัง
ปลาร้า
ปลาร้าข้างหลังอิ๋วนั่นก้มลง
ข้างหลังเพิ่นว่าใครรู้บ่หันไปดู
โอ้เอามาตั้งกิ่งนั่นนะใบเลยเลย ยอด ต้นใหญ่
สุกยังจะเห็นหุงบ่ล่ะจะบ่ใส่แว่น
เนี่ยเนาะ
ฮะ
อืมแม่นอยู่ หอมดี
ยายเข็มมาแล้วบ่
ว่าสิมาท่านอยู่
โอ้ยหอม
ต้องสิแลก
เอาวันนี้ล่ะนี่ล่ะมันบ่
เอาสิไป
ไปตาม
หอมข้าวคั่ว
มัน หามันเขา
เอาเอาเฮียนปีน
ปลาไปสั่นแล้วจังแม่น
กินกับปลาตลาดไก่ลาบอยู่กับไก่ลาบไม่ละ
บ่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 เดี๋ยวเราไปหลับอยู่เพื่อนจ้ะ
แล้วมันก็กินเฟียนเฟียนดีไปละ
ผู้ได้บักเท่าบ่
เข้ากันอยู่
มากินข้าวปลาเอาไก่มาหลับอยู่
เอา
หลับไฟปลาบ่คือบ่ว่าหลับไฟปลาที
เห็นยังเห็น
แมนถามมาบ้าน
ยัน
โอ้ยอยากบ่ได้กินที
จากแล้ววันที่แล้วลุงไส้เขากินไข่ทอด
เราอยากได้แค่ประมาณปลาก็ได้
โค้งๆใช่
อ่านอยู่ปีนี้
เออมามาตรงมาโลดครับ แมนตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่บ้านมาเห็นเสาไฟฟ้าสิมันสิมีหม่องทางเลี้ยวอยู่มันเลี้ยว
สาดอกสิ
สายไปถามทาง
เลี้ยวหัว
ลูกโดดจับ
หัวปลามันอย่างเงี้ย
อืม
เออปลามันอย่างเงี้ยพี่ได้ขี่มาไกลเติบอยู่ได้เลย
ผีผมเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าสิเร่งใส่เสาไฟฟ้าลูก
ปลาเร่งสูง
ไฟฟ้าแรงสูงนี่
ก็ผูกนะ สาเร่งสูง
เถียงบักยุ่น
เลยมา
เลยมาอีก
เลยเถียงไปยุ่นมา
บ่ตรงมาอีก
เถียงไปยุ่นเถียงปลามนแล้วก็มาเถียง
เรื่อยดิมาหอด
เถียงลุงลี่
คันมาหัวสายไฟฟ้าแล้วก็มาอันขวาเลี้ยวขวามามันมีปลามันแห้งๆอยู่หัน
เราไม่เคยกิน
บ่ต้องหลอดใส่ไฟไป
ไม่เคยมาแบบนี้เลย
เดี๋ยวทีเนี้ยมันรถดอกไปที่โซนาลาน อันนี้เขาเอิ้นตุ่ม
ขวบ่มีบ่เอาในหมอหน่อยล่ะพอพอเสือเนี่ยในหมอหน่อยมีอยู่
อันนี้น่ะ
เอาขวแม่นขวไม่ไม่จ้ะ
นั่นแหละที่อันอยู่ได้กับตา
เอาบ้างแบบนี้เลยบ่ลุงเทศ
ก้อยปลานะครับ
อันนี้บ่ได้ใส่สบบ่ได้ใส่
ไม่เหลือ
ตามด้วยต้มปลา
มาเลย
นะครับ
แซ่บ
มามา
มีปรากฏนำ
มาโอ้ยหน่อสร้างเป็นทบัดนี้
โอ้ยัน
เป็นยังคือสิเยี่ยม
งัดลงไป
มีแต่แนวแสบๆเด้
เอ้ยอันนี้ยอดอะไร
ให้บรรทามาแต่อยู่วัดเก่าน่ะบ่บัน
ยอดบักจ้อง
อันนี้ครับ
แต่อีนู่นน่ะให้บรรทามาแต่อยู่หันบ่หรือแต่อยู่นี่
ไปเข้าไป
อันละตั้งตั้งตึก
ไม่แรกไปหาหมออยู่หลายบ้านเลยไปบ้านเลย
พวกนึงก็ว่าให้เขาไปบรรทันบ้านคู่เพิงว่าสิไปอันพี่น้องอยู่หันน่ะนะครับบ้านนี้คู่เพิงว่าบันบังอ้อบ่
มันต้องออกกับนี่ปัญหากับนี่เลย
บรรทาก็มีผู้ใดบรรทาเมาบ่ได้เจ้าของกินแล้วบ่เป็นตะยูแม่นแท้ตะกี้ไปเล่นดนตรีกันเพื่อสิรอดกลางเว้นทรมาน
ที่นอนกันแล้วเราก็เป็นเลยได้
บ่เป็นตะยู
สนุกเธอจะกินอะไร
มาตรการว่าเจ้า
ได้แล้วเขา
ขึ้นพ่อขึ้นเลย
เจ้า กินเบิดนั่นบ้านดีกว่า
นั่นบ่
ลูกไปเรียนวัดได้เจ้า
อืม
ทำหมันเจ้าไรม่องตึกแหหรือเจ้าซีดเบ็ดเดี๋ยวนี้
<laughs> บ่ได้ไปใส่ไอ
บ่เดี๋ยวนี้วะที่ลงมานี่
เออ
ฮะ
ไปไม่กินข้าวปลาดิ
ไล่มดแดง
มาบ่ทันเพิ่นเพิ่นบ่ท่า
ฮะ
เพิ่นบ่ท่ามาบ่ทันเพิ่นมาฮอดเพิ่นจึงเอาขึ้นมาล่ะ
เยี่ยล่ะคอยจะได้กันละคำหมานมางวดก่อนก่อนก็บ่ได้ยัง
<laughs> แม่นบ่พ่อ
เออคืนดู
เพิ่นเอิ้นมาแก้มือมารวบก้อนได้กินทอดไข่ เพิ่นก็เลยเอิ้นมาแก้มือใหม่
มาฮอดไปกินทอดไข่บ่
ท่านที่
โอ้ยก็หยอนแล้วบ่ได้ปลา ลงมาอยู่เหมือนมันยังเบิ่งไปอยู่
บ่แล้วว่าผู้หนึงแบกผู้หนึงอุ้มว่าซั่น รอบก้อนนั่น
เอาคือว่านังล่ะ
ไปเข้าไปกินข้าวนำกัน
เอา หายไปก่อนแล้ว
อ่ะ เร็ว ให้ถึง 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 เกือบไม่ถึง
เอา
ให้รอดนะ ตาไม่ช่วยนะ ไป
ต่อ โอ้โหแต่นี่ไกลมากเลย
นะ เดี๋ยว ให้ถึง
มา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 
เอามือไม้สาเอามือไม้สา ถ้าเจ้าลงไปท้ายฝุ่นล่ะ
<laughs>
รู้สึกว่ามันก็จะเกิดขึ้น
แม่นบ่
ต่อไปแบบ
เออบ่ต้องผูกหรอกรุ่นนี้บ่ต้องผูกแอว
มาอย่างสวย
เฮ้ย
เหนื่อย ตาช่วยด้วย ยืนได้แล้วยืนได้แล้ว โอ้
พักกันหายเหนื่อยก่อน